สวัสดีครับ uutrader จาก ๊uu School Trading ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Indicator นะครับ โดยใช้เส้น RSI นะครับ ตัดกับเส้น Moving Average นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ ผมก็จะเปิดตัว RSI ขึ้นมานะครับ หรือว่า relative strength index นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นค่ามาตรฐานนะครับ แบบนี้ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ add สามสิบ เจ็ดสิบ เข้าไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้ดูโล่งๆนะครับได้ค่าแบบนี้มานะครับจะได้หน้าต่างของ RSI ขึ้นมานะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะไปลากนะครับตัว moving average มานะครับ มาใส่หน้าต่างของ RSI นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บปล่อยนะครับ ผมจะสร้าง RSI นะครับตัดกับ moving average นะครับ โดยใช้ค่าของค่าการคำนวณเนี่ยเป็น EMA นะครับแบบนี้นะครับ period เก้านะครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ หรือสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับตรงนี้จากนั้นเสร็จปุ๊บก็มีคำว่า apply to นะครับ เราก็มาคลิกทีหนึ่ง ตรงนี้จะมีคำว่า first indicator first indicator data นะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เราจะได้เส้น moving average พร้อมกับตัว RSI คู่กันนะครับ แบบนี้นะ เราสามารถที่จะทำการลองทดลองดูนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยน RSI เป็น ห้า แบบนี้นะครับ กดโอเคเข้าไป แล้วก็ moving average เป็น ห้า นะครับ ห้า ห้า เป็นยังไงลองดูนะครับลองตั้งได้นะครับ อ่า เราก็จะได้ค่าลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบตัดกันไปตัดกันมานะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องมีตัวกรองนะครับ เอาละ เราใช้ค่ามาตรฐานดีกว่านะครับ ผมขอใช้เบอร์เก้านะครับ แล้วก็ EMA แบบนี้นะครับ แล้วก็ RSI เป็น สิบสี่ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า แบบนี้ดีกว่านะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะมาที่ Ea Builder นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เคยทดลองได้ใช้งานก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใช้ฟรีครับ ผมก็มาที่ New ได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะ ผมใช้ เอ็ม ดี สี่ ก็มาที่ MetaTrader สี่ นะครับ ใครใช้ เอ็ม ที ห้า ก็เลือก MetaTrader ห้า นะครับ บรรทัดที่สองก็จะมีอยู่สองคำนะครับ Strategy กับ Indicator นะครับ Strategy เอาไว้สำหรับการสร้าง อี เอ นะครับส่วน Indicator นะครับ ก็คือสร้าง Indicator ที่เรากำลังทำกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมเลือก Indicator นะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับ RSI ขีดล่างนะครับ X ก็คือการตัดกันนะครับ ตัดอะไรอ่ะ ตัด MA นะครับ อ่า วี หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ผมก็เป็น Line ไอ ดี นะครับ เผื่อมีคนที่ใช้งานแล้วติดต่อกลับมานะครับ ก็กด Create เข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็มาสร้าง Display Style ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาละเอาง่ายๆก่อนนะครับ เป็นเบอร์สองนะครับ ตรงนี้ลูกศรเกิดที่ไหนนะครับ ก็ลบนะครับ แล้วก็ เอ ที อาร์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ step นี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ เรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ new indicator buffer นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ magic ได้เลย นี่เราได้ลูกศรขึ้นลูกศรลงเรียบร้อยนะครับเราก็เลื่อนแท็บ common ไม่ต้องทำอะไรนะครับ alert นะครับ เมื่อตัดกันนะครับ แล้วให้รอจบ รอจบแล้วเราก็ ให้แจ้งเตือนมานะครับ เราก็ติ๊กเอาติ๊กไปเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ขั้นตอนนี้ทำได้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ยากนะ ตรงนี้ก็ add ไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็ทดลองนะครับ มาเลยนะครับ add condition คลิกเลยนะครับ พระเอกของเราวันนี้ก็คือ relative เราพิมพ์เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็ R period เท่าไหร่นะครับ period ตรงนี้ก็จะเป็น RSI นะครับ period สิบสี่ นี่แหละนะครับ กดโอเคนะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับ ตัดอะไรขึ้นวันนี้อ่า cross above ตัดอะไรขึ้นก็คือตัด moving average นะครับ แล้วก็ mo นะ V ทีนึงอ่า อยู่นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ add new input เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น MA อ่าเผื่อใครจะเอาไปเปลี่ยนแปลงเป็น SMA ก็ได้นะ เป็น EMA เป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอ โอ้ได้หมดนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาเป็น EMA กลางๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ การเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ กดโอเคเข้าไปอีกทีนึงนะครับอ่า เราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับอ่า MA method ตรงนี้นะ ก็เลือก exponential นะครับจะมีจะ ใต้คำว่า exponential จะมีคำว่า apply to นะครับ แล้วก็มีคำว่า code ทีนึงแล้วคลิกไปทีนึงฮะ ด้านล่างสุดก็จะมีคำว่า other นะครับ indicator data คลิกไปทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ยังมียังไม่มีอะไรนะครับ ยังว่างๆอยู่ เราก็ add new indicator data นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ความหมายก็คืออะไร ก็คือการเหมือนเราจัดวาง ตัว moving average ใส่เข้าไปใน RSI นั่นเองนะครับ เหมือนหน้าต่างอย่างนี้ หน้าต่างคล้ายกันอย่างนี้นะ วิธีทำเหมือนกันเลยนะครับ เราก็มา relative strength index นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ RSI นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่าเราก็จะได้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ assign เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดโอเคเข้าไป จบแล้วนะครับ เราก็มาที่ Magic นะครับ คลิกเข้าไป อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่า อ่ะพออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึงบางท่านก็พอทำเสร็จปุ๊บเอ๊ะคำว่า indicator data หนึ่งทำไมไม่อยู่ข้างล่างนะครับ คือเราเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้นี่ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดึงไปใช้งานแท็บไหนก็ได้นะครับ บรรทัดไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสมัครใช้งานแล้วนะครับสำหรับการเขียนโค้ดชุดนี้นะ แล้วก็มาที่ซอสได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ Copy คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ Meta Editor นะครับ อย่างไวเลยนะครับ File New นะครับ แล้วก็มาที่ Custom Indicator Next ไปทีนึงนะครับ จากนั้นก็ Market ผิดนะครับ ตรงนี้ลบออกก่อน ตรงนี้ก็สร้างเป็น RSI นะครับ ขีดล่าง X MA นะครับ วี หนึ่ง แบบนี้นะครับ เราก็กด next เข้าไปทีหนึ่ง next ไปอีก finish นะครับ มาอย่างโอเค เรียบร้อยนะครับก็ Ctrl A delete Ctrl V compile นะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาที่หน้ากราฟนะครับเอาละทีนี้เราก็เอาของเก่าก็ออกก่อนนะครับผมได้ทดลองทำมาบ้างแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ขี้เหร่ เลื่อนลงมานะครับ RSI นะครับ X อ่า MA วี หนึ่งนะครับ กดโอเคเข้าไป โอ้โห ขึ้นบนล่างเพียบนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมากรองนะครับ เราจะกรองด้วย เอาเป็นว่าเรากรองด้วยตัว MACD ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะกรองให้ดูเป็นทีละ step นะครับ เผื่อใครเอาไปใช้นะ MACD นะครับ เอาเป็นค่ามาตรฐานเลยนะครับ MACD เอาอะไรตัดกันล่ะ เอาอะไรกรองดีก็คือเป็น baseline นะครับมากกว่านะครับ เราก็จะมีการกรองอยู่ไม่กี่แบบนะครับ MACD เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ Magic เอาละทีนี้เราก็กลับไปดูนะครับ ซอสเหมือนเดิมนะครับ ค่าเดิมเราเลยนะ Copy คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ Meta Editor Ctrl A Delete Ctrl V Compile เรียบร้อยนะครับ มาที่กราฟนะครับเอาละโอ้โหกรองด้วย MACD ยังดีขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะกรองแค่ MACD แล้วก็จบเลยก็ได้นะครับ เอาละ แต่ เพื่อเพื่อการไม่ hedging แบบนี้นะครับนี่แดงขึ้นเขียว ฟ้าขึ้นต่ออย่างนี้ก็คือ hedge กันไป hedge กันมาเนี่ย โอ้ บางครั้งนี่ hedge กันอีกแล้วนะครับนี่ ทั้งขึ้นทั้งลงในจังหวะเดียวกันแล้วละเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับกรองด้วย ADX อีกทีนึงนะพระเอก พระเอกคนที่สองนะครับเราก็ add เข้าไปนะครับ อะไรล่ะ ADX ก็คือ Average Directional Movement Index นะครับ หรือว่าตัวย่อก็คือ ADX นั่นเองนะครับ Period อ่าเราก็กำหนดนิดนึงนะครับ พระเอกพระเอกคนนี้ก็กำหนดคุณลักษณะเขาก่อนนะครับ เป็น ADX สิบสี่ นะครับอ่า โอเคนะครับ ดี ไอ บวกอ่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าตัดกันก็เอาพวกไปด้วยนะครับอ่า ตรงนี้ก็จะเป็น สิบสี่ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างแล้วก็ baseline ตัวนี้ก็เป็น ดี ไอ ลบนะครับ ดี ไอ บวกมากกว่า ดี ลบขึ้นนะครับ เอาละแล้วก็ copy นะครับ ไปดูกันนะครับซอสอีกทีนึงนะครับจังหวะนี้เราอาจจะ เหมือนจะ ลีลาเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราลองทดลองเรื่อยๆนะครับเราจะได้เข้าใจวิธีการทำงานของ indicator แต่ละตัวแล้ว คือเราทำเนี่ยเพื่อให้เราได้หายสงสัยนะฮะเราจะได้ตัด indicator ที่เราไม่ชำนาญทิ้งนะ แล้วเราก็จะไม่ได้ใช้นะครับเราจะไม่ใช้เออเราจะใช้ตัวที่เราชำนาญแล้วก็เข้าใจนะ มาที่กราฟเอาละโอ้โหดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ก็มีบางจุดที่ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ อ่ะ บางจุดอาจจะมีปัญหานะครับอย่างยกตัวอย่างนี้ตัดขึ้นฟ้าไปนู่นเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเปิด ADX นะครับพระเอกขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า double click ขึ้นมาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะใช้เลเวลช่วยนะครับก็จะเป็นเลเวลสักอ่าเลเวลยี่สิบก็ได้นะครับแล้วก็ ยี่สิบกับสี่สิบห้านะครับอ่าแล้วก็ period สิบสี่เอ้ย period สิบสี่อ่า กดโอเคเข้าไปนะครับ นี่ ไอ้พวกนี้นะเนี่ยสี่อันเนี่ยถ้าเกินถ้าเกินสี่สิบห้าเนี่ยจะไม่เทรดเอาเลยถ้าเกินสี่สิบห้าหรือเกินห้าสิบจะไม่เทรดเอาละเนี่ย คือมันแข็งเกินไป แข็งมาก ก็อาจจะกลับตัวได้นะครับ ดังนั้นเราจะบังคับเขาสักนิดนึงเอาละไปละไปเขียนไปเขียนสูตรนะครับ เราก็มา add condition นะครับ มาที่ ADX นะครับ ปึ๊บนะครับมากกว่านะครับเลเวลนะครับ มากกว่าอะไรล่ะ ตรงนี้ก็เลเวลหนึ่งอ่าเลเวลหนึ่งนะ ADX เลเวลหนึ่งมากกว่ายี่สิบนะครับแบบนี้ได้เลยนะ อ่ามากกว่ายี่สิบโอเคถูกต้องนะครับ กดโอเคเข้าไปอีกทีกดโอเคเข้าไปอีกที โอเคแล้วก็ มากกว่าแล้วก็ต้องน้อยกว่าด้วยนะครับเอาละคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยนะ ADX นะครับ น้อยกว่าเลเวลนะครับตรงนี้ก็จะเป็น add เข้าไป เลเวลสองนะครับตรงนี้เป็นสี่สิบห้านะครับ อ่าสี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบห้าได้หมดนะครับแต่ว่าเราต้องทดสอบ กับกราฟจริงก่อนนะครับว่า ค่าไหนที่มัน work นะครับน้อยกว่าสี่สิบห้าโอ้โหเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาที่ Magic ได้เลยนะครับ ค่าพวกนี้นะครับเนี่ย ADX พวกนี้มันมันจะสลับค่าให้เรานะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือจะต้องมาทำการตรวจสอบนะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับ เทรนนะครับดังนั้นมันก็ต้องเป็นชุดเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมากกว่ายี่สิบนะครับ ตรงนี้ก็ต้องน้อยกว่าสี่สิบห้านะครับ การอย่างง่ายเลยนะครับอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาที่ซอสนะครับ Copy คลิกขวาคัดลอกนะครับ มาที่ Meta Editor Ctrl A Delete Ctrl V นะครับ Compile จังหวะนี้ชอบที่สุดเพราะว่ามัน ไม่ต้องคิดนะแล้วมันไม่ค่อยผิดนะครับ เรียบร้อยแล้วโอ้โหตรงนี้หายไปแล้วนะครับ เราจำกัด เขตแดนนะครับสำหรับการเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละโอ้โหตรงนี้ โอ้ลูกศรขึ้นนะครับตรงนี้จะเสียหายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอาละ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราลองนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ลองมาปรับแต่งดูนะครับ input ตรงนี้เราลองสิบห้านะครับทำไมเป็นสิบห้า สิบห้าก็คือเหมือนตัวอ่อน ค่อยๆก่อสร้างนะครับกำลังก่อตัวขึ้นมา ก่อร่างสร้างตัว สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าก็เริ่มเป็นหนุ่มนะครับ ADX เนี่ยเริ่มเป็นหนุ่มยี่สิบห้า สามสิบเริ่มเป็นหนุ่มแก่นะเหมือนอายุคนเลยนะเนี่ย ADX พอสี่สิบก็เริ่มเป็นหนุ่มหนุ่มใหญ่นะหนุ่มใหญ่ สี่ห้า ห้าสิบก็เริ่มแก่นะเพราะฉะนั้น เริ่มแก่ก็เริ่มเริ่มโค้งอ่ะอ่านี่คล้ายๆอย่างนี้นะนี่สี่ห้าอันนี้เจ็ดสิบนะครับเนี่ยก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยเหมือนอายุคนเลยนะฮะ ADX เนี่ย ตั้งตามนั้นได้เลยนะถ้าอยาก หนุ่มกำลังดีก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยเลเวลนะฮะเลเวลนะ เหมือนเปรียบเทียบถ้าใครจำไม่ได้เลยนึกไม่ออกว่ามันทำหน้าที่อะไรก็นึกถึงชีวิตคนนะ เป็นหนุ่มเป็นสาวคล้ายๆกัน โอ้ดูจากค่าแล้วถือว่าใช้ได้นะครับนะผมตั้งอะไรไป เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับเอาละเราลองเป็นสิบสี่ สิบสี่ดูนะครับ เป็นยังไง ปื๊บโอ้โห ก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ละสินทรัพย์แต่ละคู่เงินไม่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องไปทดสอบทดลองกันเอาเองนะครับ โอ้โหตรงนี้ขึ้น แล้วก็สวนลงทันทีนะแต่ว่าขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะ ค่าสิบสี่ เก้าหรือสิบสี่ สิบสี่ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับโอ้น่าน่าคิดนะครับมุมนี้ เอาละทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเราอยากจะได้นะครับถ้าเราอยากจะได้ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ ที่ที่เป็น EMA เนี่ยอ่าอยู่ตรงไหนล่ะ ตรงตรงตรง อันแรกครับ ถ้าเราอยากจะได้เป็น EMA อ่าถ้าเราอยากจะได้เป็น SMA ทำอย่างไรนะครับ เราก็เขียนโค้ดเพิ่มนะครับอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เราก็มาที่ ตรงนี้ได้เลย EMA แล้วนี่แหละนะครับเราก็ extern นะครับ turn e num นะครับ e num อะไรต่อ method นี่นะนี่ method ma method เนี่ยเออ เราก็ตั้งชื่อไป m ma ขีดอ่าภาษาอังกฤษ ma ขีด method นะครับ เท่ากับนะครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ mode mode ขีด EMA อ่ามาพอดีเลยนะ EMA เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ปิดด้วย semicolon นะครับเรียบร้อยนะ นี้เราก็ copy ตรงนี้นะ copy ตรงนี้แล้วเราก็ Ctrl F เลยนะครับ อ่า Ctrl F แล้วก็หา พิมพ์คำว่า mode EMA แล้วก็ find next เข้าไปนะครับปึ๊บอยู่ตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ เราก็เราก็เปลี่ยนเป็น เอ็ม เอ method นะครับแล้วก็ next ไปอีกทีนึงนี่ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ find next ไปอีกนะครับ buffer สองอ่านี่ find next ไปอีกนะครับ โอ้ยผิดนะครับดับเบิลคลิกก่อนแล้วก็ Ctrl V นะครับแล้วก็หาอีกอ่าโอเคจบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ compile ไปอีกทีนึงเอาละเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากเลย เรียบร้อยแล้วเอาละทีนี้ เราก็มาลองปรับดูนะครับอ่าปรับใหม่นะตรงนี้ก็เป็นสิบสี่นะครับแล้วก็เก้าอ่านี่คำว่า exponential มาแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปวิธีใช้คือดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็คลิกอ่าใครอยากได้ SMA ก็มาตรงนี้นะครับ sample อ่า simple โอเค เรียบร้อยนี่ใครอยากได้ SMA โอ้โหสุดยอดเลยนะ SMA ก็ไม่เร็วนะ อู้ใช้ได้ดีเลยนะ SMA จะดีกว่า EMA หรือเปล่า เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองขอลองอีกค่าหนึ่งครับ ใช้ได้นะใช้ได้นะใช้ได้นะสูตรนี้ไม่เร็วนะครับไม่เร็วนะ ถ้าเราจะลองขอลองเปลี่ยนเป็น EMA นะครับ แล้วก็สิบแปด สิบแปด อู้ใช้ได้นะครับไม่เลวนะครับอู้พอใช้ได้นะ ออเดอร์นี้นะครับลูกศรขึ้นไม่เทรดมาเทรดลูกศรใหญ่อ่าไม่มาเสร็จมาเทรดแท่งเทียนใหญ่ ห้าร้อยห้าสิบแปด สองออเดอร์นี้ก็ หลายจุดอยู่นะครับอ่าเจ็ดร้อยบวกห้าร้อยก็ หนึ่งพันสองร้อย นะนี่จุดนี้ จุดนี้โอ้จุดนี้ลูกศรขึ้น เราเทรดเอาแท่งนี้กราฟวิ่งลงแปดร้อยจุดโอ้โห มีหนาวแน่เลย อ่ะผมมีคำแนะนำให้ข้อหนึ่งนะครับเมื่อเกิดลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นที่แท่งใหญ่อย่างนี้นะครับสูตรนี้แหละนะครับลูกศรขึ้นที่แท่งใหญ่นะครับ ย้ำอีกทีลูกศรขึ้นที่แท่งใหญ่แท่งใหญ่คืออะไร อธิบายหน่อยเป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับแท่งใหญ่คือนี่เรียกว่าแท่งใหญ่นะครับ สีเขียวนี่ อันนี้คือแท่งใหญ่นะอันนี้แท่งใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับลูกศรขึ้นที่แท่งใหญ่นะครับให้ตี แนวรับแนวต้านที่แท่งเทียนก่อนหน้านะครับตีแบบนี้นะครับ นี่ ให้ตีโค้ดกับ Open นะครับราคาเปิดราคาปิดนะครับ แล้วเราก็มารอเข้าออเดอร์ที่เมื่อราคาวิ่งขึ้นแล้วลงกลับมาทดสอบสองเส้นนี้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก่อนอย่างนี้นะกดขึ้นไปนะ ไปต่อนะครับย้อนดูย้อนดูครับ โมหรือเปล่า ลองดูนะครับอ่านี่ตีเส้นนะนี่แท่งเทียนนี้ตีเส้นนะครับ นี่ประมาณนี้อ่ะ กราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป กลับลงมาทดสอบเนี่ยสองเส้นนี้ก็มารอเทรดแท่งนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับง่ายๆนะอ่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะ ให้ trick เล็กๆน้อยๆนี้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะ อันไหนใหญ่อีกอ่ะใหญ่อีกใหญ่อีกมีไหม อ่านี่ อันนี้ใหญ่ ดูนะครับ เป๊ะนะฮะเป๊ะนะเป๊ะนะ trick เล็กๆน้อยๆนี่แล้วก็มา buy ตรงนี้ก็ได้ลูกศรขึ้นก็ยังไม่ buy นะ อ่าลูกศรขึ้นก็ยังไม่เข้าออเดอร์นะครับแต่เราพิจารณาก่อนว่าลูกศรขึ้นเนี่ย เป็นแท่งอะไรแท่งใหญ่อ่ายิ้มเลยเนี่ยแล้วก็รอให้กราฟวิ่งขึ้นไปก่อนแล้ววนกลับมาทดสอบ ก็ค่อย buy เข้าไปนะครับโอ้โห ไม่ต้องรีบนะขอให้เข้าใจพฤติกรรมราคาก็พอนะป้า สี่ร้อยแปดสิบสามเอาละ แท่งเล็กไม่เอา เอาแท่งใหญ่ แท่งใหญ่ แท่งใหญ่แท่งใหญ่อ่านี่ แท่งใหญ่นะครับ ลูกศรขึ้นแท่งใหญ่เราก็มาตีตรงนี้ นี่ EMA cross กับ SMA cross moving average แต่กลายมาเป็น แนะนำแนวรับแนวต้านก็ไม่เป็นไรนะประยุกต์ใช้ได้หมดนะสังเกตดูนะสังเกตดูนะ มาเข้าตรงนี้บาย มาเข้าตรงนี้นะทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนนะ พันจุดเลยนะเก้าร้อย สามสิบเก้าจุด นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับมีอะไรบ้างสรุปให้นะครับ ก็จะเป็นตัว moving average นะครับอ่าสิบสี่อ่าผมปรับเป็นเก้านะครับ แล้วก็ exponential นะครับวิธีการคำนวณแล้วก็ ADX สิบสี่นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ตีกรอบ ADX level นะครับให้เทรดอยู่ในระหว่าง ADX ยี่สิบ ถึง ADX สี่สิบห้า นะครับอ่า แบบนี้นะครับกดโอเคเข้าไป อ่านี่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมีมีอีกมีอีก อันนี้เกิดแท่งใหญ่แต่มันมาไม่ถึงนะครับอ่า อันนี้มาไม่ถึง มาไม่ถึงนะแต่เอาย้อนไปดูอีกอ่าอ่าตรงนี้ ย้อนไปดูปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนได้ไหมโอ้โหเกือบเสียหาย อันนี้คือมันไกลเกินไปนะอ่าเราอาจจะต้องพิจารณานะอันนี้คือโค้งกลับมาแล้วมันไม่ถึงแล้วมันมันไปต่อนะ มันก็สะทกสะท้านอยู่นิดนึงนะนี่นิดเดียวนะเพราะฉะนั้น เราก็อย่าเพิ่งไว้ใจจุดเข้าออเดอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงเราก็มี เอส แอล นะครับหรือว่า Trailing Stop นะครับ ตามไปด้วยนะ สำหรับ สูตรเข้าออเดอร์นี้นะครับสูตรลับเทรดสั้นนี้เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับใต้ใต้คลิป YouTube นะครับ เดี๋ยวนะมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้หรือไม่นะครับอ่าเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวผมลองปรับค่าหนึ่งให้นะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเราใช้ RSI สิบสี่ นะครับแล้วเราอยากจะได้ moving average ห้าสิบ นะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าแล้วตรงนี้เป็น อ่าเป็นแบบ simple นะครับอ่าเป็นแบบ SMA หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ปึ๊บโอ้โหเป็นยังไงฮะ มันก็ดูดีขึ้นนะครับอ่าเราสามารถที่จะเอาไปปรับแต่งในการเทรดได้นะครับนี่โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะ โอ้ ใช้ได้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 ดีทีเดียวนะครับ ค่าเดิมนะครับผมก็จะปรับเป็นอ่าสิบสี่แล้วก็ เอ็ม เอ เก้า นะครับค่าเดิมจากนั้นก็เทรดเดอร์ที่ดาวน์โหลดไปก็ ก็คือเอาไปปรับแต่งนะครับแล้วก็ทดลองทดสอบดูนะครับ แต่ละสินทรัพย์แต่ละคู่เงินไม่เหมือนกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะแต่ละคู่เงินแต่ละสินทรัพย์นะครับ ไม่เหมือนกันนะทองคำก็ไม่เหมือนนะครับการพฤติกรรมราคาของแต่ละคู่เงินไม่เหมือนกันนะครับและที่สำคัญคือแต่ละโบรก นะครับ เอช สี่ เนี่ยไม่เหมือนกันแน่ๆนะนี่ นี่เพราะฉะนั้นแท่งเทียนจะเกิดไม่เหมือนกันนะครับเพราะเซิร์ฟเวอร์มันตั้งอยู่คนละที่นะครับ และบางโบรกก็จะแสดงผลในสัปดาห์หนึ่งก็อาจจะแค่ห้าแท่งนะหกแท่งเจ็ดแท่งไม่เหมือนกันอีกนะครับดังนั้น ใครใช้ โบรกไหนอยู่ก็ทดสอบของตัวเองนะครับทดสอบแล้วก็ใช้งานนะครับ อี เอ ดี กับโบรกหนึ่งแต่มาใช้กับอีกโบรกหนึ่งอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับดังนั้น ท่านโปรดระวังในการใช้งานนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ จะได้ระวังกันนะครับจะได้ไม่เสียเงินเสียทองนะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ